สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานนะครับท่องเที่ยวไทยในวันนี้ครับครับพวกเราวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ได้นำการแสดงมา ต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติมากมายด้วยกันครับ วันนี้นะครับ พวกผมนะครับชื่อนริศรพันธ์ครับชื่อเล่นชื่อเดียวครับเป็นนักร้องนะครับประจำวงวงลางวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ครับครับก่อนที่จะเข้าสู่การแสดงช่วงต่อไปครับพวกเรานะครับขอฝากผลงานเพลงนะครับต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติสักสองผลงานเพลงครับในช่วงนี้ครับ ผลงานเพลงแรกครับเพลงสถาบันครับ สถาบันวิทยาลัยนาฏศิลป์ อยู่กาฬสินธุ์ มีชื่อคู่เมืองน้ำดัง โรงเรียนดีเด่นคุณครูเป็นแบบผู้นำรักษาวัฒนธรรมประเพณีสืบทอดลูกหลานชื่อเสียงเหลือไกล ในเรื่องการเรียนศึกษา ความรู้วิชา ศิลปะพื้นเมืองมากมี อาจารย์ใส่ใจ มุ่งหวังให้เราเป็นคนดีผู้หญิงเป็นคุณสตรีผู้ชายมีความมีน้ำใจ สอนให้ศิษย์ ทุกคนมีความก้าวหน้าตั้งใจภาคเพียรศึกษา หักระยาไม่คิดทวิน โรงเรียนสีขาวภูมิใจเราชาวนาฏศิลป์ลูกพี่คะเนในสิ้นสร้างความดีให้สังคมไทย วันนาฏศิลป์ กำเนิดเปิดงานแพรวา ยี่สิบหกกุมภา รวมใจถวายรำสมเด็จพระเทพทรงองค์อาจเลิศล้ำพระสงฆ์นิกรน้อมจำนาฏศิลป์นามดำล้วนภาคภูมิใจ สอนให้ศิษย์ทุกคนมีความก้าวหน้าตั้งใจภาคเพียรศึกษา หากระยาไม่คิดทวิน โรงเรียนสีขาวภูมิใจเราชาวนาฏศิลป์ลูกพี่คเนศไม่สิ้นสร้างความดีให้สังคมไทย วันนาฏศิลป์ กำเนิดเปิดงานแพรวา ยี่สิบหกกุมภา รวมใจถวายรำสมเด็จพระเทพทรงองค์อาจเลิศล้ำพระสงฆ์นี่ก็น้อมจำนาฏศิลป์นามดำล้วนภาคภูมิใจ